โรงเรียนบ้านสันติสุข สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สาม ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านสันติสุข ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ด หมู่ สิบเก้า ตำบลป่าตึง อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย ห่างจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สาม ประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร มีเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบ ไร่ ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านสันติสุข เป็นโรงเรียนขยายโอกาสที่เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนในเขตบริการคือ หมู่ที่ สิบเก้า ได้แก่ บ้านสันติสุข บ้านหล่อชา และบ้านกิ่วสไต เอกลักษณ์ของโรงเรียน การแต่งกายประจำชาติพันธุ์ อัตลักษณ์ของโรงเรียน ศิลปวัฒนธรรมชาติพันธุ์ บริหารงานโดย นายบุญทา กาบุญค้ำ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา บุคลากรของโรงเรียน ผู้บริหาร หนึ่งคน ข้าราชการครู ยี่สิบ คน ครูจ้างสอน หนึ่งคน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่งคน นักการภารโรง หนึ่งคน จำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สี่ร้อยสิบสอง คน สำหรับกิจกรรมและโครงการในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางโรงเรียนได้ดำเนินการหลายกิจกรรม อาทิเช่น การเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนช่วงสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า การประชุมผู้ปกครอง การคัดกรองนักเรียนก่อนเข้าโรงเรียน กิจกรรมวันลอยกระทง กิจกรรมกีฬาสีสัมพันธ์ต้านยาเสพติด กิจกรรมเข้าค่ายสุจริต การทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ ระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่สอง การทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม กิจกรรมกีฬากลุ่มป่าตึง งานบริหารบุคลากร ส่งเสริมให้ข้าราชการครูพัฒนาตนเอง โดยการให้คณะครูเข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการ การบริหารสถานศึกษาในยุคดิจิทัล โดยใช้โปรแกรม School Master จากกระบวนการการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านสันติสุข กำหนดรูปแบบวิสัยทัศน์ แผนการพัฒนาการศึกษานั้น ได้เน้นไปที่ตัวนักเรียน เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ เป็นคนดี มีความสุข มีภูมิคุ้มกัน รู้เท่าทัน นอกจากนั้นแล้ว การสร้างความเข้มแข็งของภาคีต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วม การพัฒนาโรงเรียน เช่น ครู ผู้ปกครอง สถาบันศาสนา และชุมชน ให้มีการประสานงานกัน เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่นักเรียน ให้นักเรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุขสืบไป